เกือบมาเต็มครับสำหรับในเรื่องของแนวทางเมื่อคืนนี้นะผมก็เสียดายสำหรับเบลเยียมอย่างมากครับทำเหงากันเลยทีเดียวส่วนโรมาเนียยกไปครับสำหรับในเรื่องของจอร์เจียและตุรกีก็ได้ยิ้มหวานไปครับแล้วก็ในไลฟ์สดที่ผมบอกไว้ว่าฟุตบอลคืนนี้ครับจะออกต่ำหมดนะครับจะมีหลุดสูงคู่เดียวคู่นั่นคือคู่เบลเยียมครับก็ตามคาดนะมันก็สูงไปนะครับผมแต่ก็อย่าลืมว่าใครที่อยากได้มากกว่านี้ใครอยากได้แนวทางมากกว่านี้ครับอย่างเมื่อวานนี้ในเรื่องของ SVP หรือจะเป็นในเรื่องของบอลงานเราก็ได้ยิ้มหวานมาเต็มๆนะครับผมใครที่อยากเข้ากลุ่มเข้าไปดูหน้าช่องได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลอีกหนึ่งครั้งนะครับผมก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด3คู่เลยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้ที่เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวเป็นคู่แรกเลยครับเป็นบอลนอร์เวย์ทิปเปียริกาเอ็นนั่นเองครับเป็นคู่ชามเทพยอครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางฮามคามนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับสถิติที่เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยในเรื่องของ head to head ครับเป็นทางฮามคามที่ทำได้ดีกว่าครับแต่ถ้ามองในเรื่องของฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางชามเดฟยอครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะ1ครับเสมอ2แพ้ไป2เกมในบ้านเดียวชนะ3แพ้ไป2ครับเกมในบ้านก็ยังดูใช้คำว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับผมกลับกันกับในเรื่องของทีมเยือนแล้วนะครับผมในการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดของทางฮามคามเนี่ยชนะไป3เกมครับแพ้ไป2เกมและเกมไปเยือนเดียวชนะ2ครับเสมอ2แพ้ไป1เกมไปเยือนของทางฮามคามก็ดูดีซะด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับผมฮามคามเปิดมาเป็นรองครับผมงงอยู่เหมือนกันนะครับทั้งในเรื่องของ head to head หรือจะเป็นในเรื่องของฟอร์มเองหรือจะเป็นในเรื่องของลำดับเองนะครับผมทางฮามคามดูดีกว่าเยอะมากแต่วันนี้ฮามคามเป็นรองถึงช่วงตัววันนี้มีโอกาสที่มันจะออกงานสูงมากๆครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างชาร์ลยอร์กที่กระแสเปิดมาเทไปทางเขาอย่างเต็มตัวอย่างนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างชาร์ลยอร์กน่าจะเฉือนชนะไปได้ครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางชาร์ลยอร์กได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ 2 ที่ผมจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของลิวสตอมครับเจอกับทางออสโลนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head เจอกันมา 5 ครั้งเนี่ยเป็นทางลิวสตอมชนะทุกนัดเลยนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องของทางลิวสตอมเองฟอร์มณปัจจุบันนี้ถามว่า 5 เกมหลังสุดชนะไป 3 ครับแพ้ไป 2 เกมในบ้านอย่างเดียวเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 ครับกลับกันกับในเรื่องทีมเยือนครับอย่างทางออสโลครับ5เกมหลังสุดชนะ1ครับเสมอ 3 แพ้ไป1ครับเกมไปเยือนเดียวชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 เกมไปเยือนก็ยังดูกำๆอยู่เหมือนกันนะแล้ววันนี้นะครับผมต้องมาเจอกับลิวซอมที่มีเกมในบ้านแข็งอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็กระแสเปิดมาครับทางลิวซอมครับขอเพียงแค่ชนะ1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับถึงลำดับจะมีในเรื่องของความที่มันมีลำดับที่แย่กว่าก็จริงแต่ผมมั่นใจว่าเรื่อง head to head มันสำคัญครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างลิวซอมน่าจะเปิดบ้านถล่มได้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางลิวซอมอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลบราซิลซีเอครับเป็นฟูมิเนเซ่ครับเจอกับวิกตอเรีย BA นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดก็จบกันที่เสมอ 0-0 ครับแบบไม่มีสกอร์เลยแต่ถ้ามองในเรื่องของวิกตอเรีย BA แล้วนะผมฟอร์มปัจจุบันนี้ถามว่าฟอร์มดูโดดเด่นไหมชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ครับเกมมาเยือนเดียวเนี่ย7เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไป3ครับแพ้ไปถึง4กลับกันกับในเรื่องของทีมอย่างฟูมิเนเซ่ครับที่5เกมหลังสุดครับก็ไม่ชนะใครเหมือนกันก็ต้องบอกว่าเป็น2ทีมที่ฟอร์มแย่ครับและเรื่องการจบสกอร์2ทีมนี้ก็ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่และในเรื่องการจบสกอร์ของ2ทีมนี้ก็ไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่ครับก็ต้องบอกตามตรงว่าวันนี้นะครับผมสำหรับคู่นี้เต็มที่ก็น่าชนะกันแบบ 1-0 ไม่งั้นก็เสมอกันแบบ 0-0 แบบไม่มีสกอร์อีกเหมือนเดิมครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางสกอร์ต่ำฟูมิเนเซ่ได้เลยนะครับตัวแรกนะครับผมก็มองที่ทางชาร์ลยอครับตัวที่2ครับมองไปที่ทางลิวซอมครับและตัวที่3ครับมองไปที่ต่ำฟูมิเนเซ่นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เกมเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ